เด็กหญิงคนหนึ่งเป่าฟองสบู่เล่นในงานละครสัตว์ แต่ฟองสบู่นั้นกลับกลายเป็นฉนวนแห่งหายนะ ฟองสบู่ลอยไปแตกใส่ตานักกายกรรมหญิงกลางอากาศ แรงกระทบกระทันหันทำให้เธอเสียการทรงตัวและร่วงลงจากที่สูงตรงกลางเวที เพื่อไม่ให้ผู้ชมตื่นตกใจเจ้าหน้าที่แพทย์รีบสวมชุดตัวตลกแล้วแสร้งทำเป็นว่าเหตุการณ์นี้เป็นส่วนหนึ่งของโชว์ตลก แม้จะหลอกผู้ชมได้สำเร็จแต่แฟนหนุ่มของนักกายกรรมกลับมองออกและถึงกับหลั่งน้ำตา ในขณะเดียวกันเขาก็ลืมเฝ้าระวังลิงในคณะละครสัตว์ ลิงตัวนั้นเตะถังออกซิเจนล้ม แรงกระแทกทำให้ชายหนุ่มกระเด็นไปทางกรงเหล็กที่ขังเสืออยู่ เมื่อเสือได้กลิ่นเลือดมันก็คลุ้มคลั่งพังกรงเหล็กแล้วพุ่งออกมาอย่างดุร้าย มันวิ่งเข้ากลางเวทีแล้วเริ่มโจมตีผู้ชม นักแสดงชายคนหนึ่งพยายามเข้าขวางแต่กลับพลั้งถูกเปลวไฟเผาจนร่างลุกไหม้ในเวลาเดียวกันความวุ่นวายทั้งหมดส่งผลให้ระบบไฟฟ้าขัดข้อง เหตุขัดข้องต่อเนื่องจนนำไปสู่การถล่มของชั้นบนผู้รอดชีวิตต่างตกใจกลัวพากันวิ่งหนีออกจากโรงละครสัตว์อย่างโกลาหลแท้จริงแล้วสาเหตุของโศกนาฏกรรมนี้ไม่ใช่เด็กคนนั้นแต่คือแม่ของเธอถ้าเธอหยุดพฤติกรรมของลูกตั้งแต่แรกเรื่องเลวร้ายทั้งหมดนี้คงไม่เกิดขึ้น